สามก็คือเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรม คำว่าเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรมก็คือการการเห็นคุณเห็นประโยชน์และก็ละสิ่งที่เป็นโทษ สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นั่นเองเรียกว่าเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเช่น การเห็นบุพการีก็คือผู้ที่ทำประโยชน์มีคุณแก่เรา เราในฐานะที่เป็นกตัญญูกตเวทีก็คือรู้คุณและตอบแทนนั่นเอง ดังที่ว่าองค์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลที่เรียกว่าบุพการีนั้นหรือว่ากตัญญูกตเวทีนั้นเป็นบุคคลที่หาได้ยาก คำว่าบุคคลที่หาได้ยากก็คือท่านทรงจำแนกไว้สองประเภทด้วยกันหนึ่งก็คือบุพการีบุคคลที่จะทำอุปการะคุณโดยไม่หวังผลตอบแทนนั้นหาได้ยากส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือกตัญญูกตเวทีบุคคลผู้รู้คุณและตอบแทน ก็หาได้ยากเช่นกัน บุพการีจำแนกออกเป็นสี่ประการด้วยกันหนึ่งก็คือบิดามารดา สองก็คือครูบาอาจารย์สามก็คือพระพุทธเจ้า สี่ก็คือพระมหากษัตริย์ กตัญญูกตเวทีก็จำแนกออกแบ่งออกเป็นสี่ประการด้วยกันหนึ่งก็คือลูกบุตรบุตรธิดา ลูกหลาน สองก็คือลูกศิษย์สามก็คือพุทธศาสนิกชน สี่ก็คือ อาณาประชาราษฎร์ซึ่งเป็นคู่กันบิดามารดาก็ต้อง ให้ความอุปการะอนุเคราะห์สงเคราะห์เกื้อกูลแก่บุตรธิดาบุตรธิดาเมื่อรู้ เมื่อรู้ผลรู้ประโยชน์ รู้คุณแล้วก็ตอบแทนบิดามารดา สองก็คือครูอาจารย์ ผู้ที่สมควรที่จะตอบแทนหรือว่ากตัญญูกตเวทีก็คือลูกศิษย์นั่นเองไม่ว่าจะเป็นศิษย์หญิงศิษย์ชาย ก็ให้ความเคารพนับถือเชื่อฟังคำสั่งสอน สาม พระพุทธเจ้า ผู้ที่สมควรกตัญญูกตเวทีก็คือพุทธบริษัทเชื่อธรรมเชื่อฟังหลักคำสอนและก็ประพฤติตามสมควรพฤติธรรมตามสมควรตามที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสแล้วก็ชี้แนวทางให้เราประพฤติเว้นในสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ให้ละเว้น ส่วนสุดท้ายก็คือพระมหากษัตริย์มีอุปการะคุณแก่อาณาประชาราษฎร์อาณาประชาราษฎร์ก็ให้ความเคารพให้ความรักแก่พระมหากษัตริย์พระราชา ท่านทรงตรัสเป็นหลักบาลีว่า สถานที่ใดหรือว่าประเทศใดที่มีพระราชาเป็นประเทศที่สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ในหลักบาลีท่านทรงตรัสว่าประเทศสวาโสในในมงคลสูตร ว่าเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การ ดำเนินชีวิตหรือว่าบุคคลที่เคยทำบุญไว้ เกิดมาในสถานที่ที่มีพระราชาเป็นที่ที่ ถิ่นฐานอันสมบูรณ์ที่สมควรเกิด และมีสิ่งที่อำนวยความสะดวกต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็น ภัตตาหารอุดมสมบูรณ์สถานที่สัปปายะ มีโรงหมอสำหรับรักษาคนไข้ แล้วก็มีการปกครองโดยพระราชาประดุจประดุจเหมือนพ่อปกครองลูกนั่นเองก็เรียกปฏิปฏิรูปเทศะก็คืออยู่ในประเทศอันสมควรนั่นเองนั่นแหละเป็นมงคลอันสูงสุดต่อมาเนี่ย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสอีกว่าสิ่งที่ทำให้เกิดบุญเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ สิ่งที่เรียกว่าวัตถุที่ทำให้เกิดบุญสำหรับบุคคลที่ต้องการจะ มุ่งไปสู่สุคติ คำว่าสุคตินั้นไม่จำเป็นไม่จำเพาะเจาะจงว่าต้องสิ้นชีวิตไป คำว่าสุคติภูมิหรือภพภูมิที่มีแต่ความสุขความเจริญนั้น ก็อาศัยหลัก ของการดำเนินชีวิตของเราประกอบด้วยบุญกุศล สุคติแปลว่าภูมิที่มีแต่ความสุขกายสบายใจ อยู่ตรงไหนก็ตามที่มีความสุขกายสบายใจนั่นเรียกว่าสุคติภูมิ แต่อยู่ตรงไหนมีความทุกข์เนื้อร้อนใจ นั้นเรียกว่าอบายภูมิอบายะแปลว่าไม่สบายไม่สบายอยู่ตรงไหนก็ตามยังมีชีวิตอยู่ถ้าเราไปอยู่แล้วมีความสุขกายสบายใจเรียกว่าสุคติภูมิแต่ไปอยู่แล้วเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเรียกว่าอบายภูมิ ส่วนในเรื่องของวัตถุ ที่ท่านทรงจำแนกไว้สิบประการแต่เมื่อย่อย่อให้เป็นหลักสั้นๆให้เราเข้าใจเพื่อเป็นการกระชับเวลาในการแสดงพระธรรมเทศนาก็จะหยิบยกในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุสามประการ คำว่าวัตถุสามประการก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดบุญเกิดกุศลสามประการประกอบด้วยหนึ่งก็คือทานไอ บุญสำเร็จด้วยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ว่าการให้ทานนั่นเอง ไม่ใช่การรับประทานก็คือการแบ่งการปันการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การอนุเคราะห์สงเคราะห์ให้แก่บุคคลอื่นได้รับผลได้รับประโยชน์ ท่านทรงจำแนกไว้สามประการด้วยกันหนึ่งก็คืออมิสทาน คำว่าอมิสทานก็คือสิ่งของ ที่เราใช้ที่สมควรอนุเคราะห์สงเคราะห์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่บุคคลแต่ละจำพวกแต่ละจำพวกหรือความต้องการของบุคคลที่จะต้องการต้องการรับนั่นเอง อมิสทานในวินัยปิฎกที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้มีอยู่สี่ประการเรียกปัจจัยสี่ ที่เราสวดพิจารณาแต่ละวันแต่ละวัน จีวรังปิณฑปาโตเสนาสนังคิลานเภสัชนี่คือเครื่องอาศัยปัจจัยสี่ที่เราสมควรที่จะอนุเคราะห์สงเคราะห์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ท่านเรียกว่าปัจจัยก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็น เป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ ในการดำเนินชีวิตขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปมันก็ มีความลำบากในการดำเนินชีวิตเช่นจีวรัง สำหรับพระภิกษุสงฆ์เรียกว่าจีวรังแต่ถ้าเป็นอุบาสกอุบาสิกาพุทธศาสนิกชนเราเรียกว่าเป็นอาภรณ์ครับอาภรณ์ก็คือเสื้อผ้านั่นแหละ เพราะอะไรทำไมถึงต้องมีเสื้อผ้าอาภรณ์มาปกปิดร่างกาย เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความละอายมีหิริมีโอตตัปปะมีความละอาย ไม่อยากให้คนอื่นมาเห็นในสิ่งที่เราต้องห้ามที่เราไม่อยากจะให้เห็น แล้วก็มีโอตตัปปะมีความเกรงกลัวเกรงกลัวต่อภัยต่างๆไม่ว่าเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างๆ ที่จะมากัดผิวหนังหรือว่าทำให้เราเกิดโรคภัย นี่สมควรที่จะให้สองก็คืออาหารบิณฑบาตอาการบริโภคนั่นเอง คำว่าอาหารบิณฑบาตก็คืออาหารคาวหวานที่เราขบฉันเพื่อเป็นกำลังในการดำเนินชีวิตนั่นเองสัพเพสัตตาอาหารทิฏฐิกาสัตว์ทั้งหลายมีชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหารอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เรานั้น มีอายุที่ยืนยาวนานมีวรรณะที่ผ่องใสมีความสุขกายสบายใจตลอดถึงมีกำลังในการดำเนินชีวิต นั่นที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นหนึ่งก็คืออาหารนั่นเอง สามก็คือที่อยู่อาศัยเรื่องเสนาสนะ ในการดำเนินชีวิตของเราเพื่อป้องกันภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศหรือว่าสัตว์ละสัตว์ร้าย ที่มีขนาดใหญ่ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ลมเข้าไม่ให้แดด ส่องทำให้เราร้อน หรือแม้แต่อุทกภัยเมื่ออยู่ในที่สูงตลอดถึงป้องกันฝนต่างๆนานาป้องกันภัยสัตว์ร้ายต่างๆนี่ก็เรียกเสนาสนะ ส่วนสุดท้ายก็คือคิลานเภสัชก็คือยารักษาโรคนั่นเอง มนุษย์เราที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่าเป็นเป็น เป็นร่างกายของเราเป็นเป็น เป็นที่รวมของ ของโรคที่หลวงพ่อท่านได้เทศเมื่อตอนเย็น เพราะว่ามีอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายก็เป็นโรคเป็นโรคมีมีแขนก็โรคแขนมีขาก็โรคขา ก็เป็นตามความเป็นจริง สิ่งที่สมควรที่จะบรรเทาคำว่ายาก็คือแค่บรรเทาแต่สิ่งที่จะรักษาให้ขาดได้ก็คือหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์พระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่หายขาดจากโรคภัย แต่ว่าพิจารณาให้รู้เท่าทันนั่นเอง รู้เท่าทันในอะไรท่านให้พิจารณาในหลักห้าอย่าง ถ้าพิจารณาในหลักห้าอย่างเนี่ยเราอยู่สบาย เมื่อไปก็สบายพิจารณาถึงอะไรชราธรรมโมหิชรางนตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่อาจไม่สามารถที่จะล่วงพ้นความแก่ไปได้ที่พิจารณา ในขณะที่เรายังเป็นเด็กยังเป็นวัยรุ่นไม่ต้องพิจารณาก็ได้ที่ต่อไปเราก็ต้องแก่เหมือนกัน เมื่อความแก่ถึงมันจะไม่มีความกังวลไม่มีความกลัว ท่านให้พิจารณาว่าเพราะไม่ให้เรากลัวในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภายภาคเบื้องหน้านั่นเอง เมื่อความชราเกิดขึ้นพยาธิมันก็เกิดขึ้นตาม พยาธิ ท่านทรงตรัสว่าคนแก่นี่กลัวโรคภัยกลัวโรคภัยคนเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยก็กลัวความตาย ก็ให้พิจารณากับสิ่งเหล่านี้นั่นเองพิจารณาว่าเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่อาจไม่สามารถที่จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้เลย แม้แต่มีทรัพย์สมบัติมากมายขนาดไหนก็ไม่อาจไม่สามารถที่จะ รักษาโรคให้หายขาดได้สิ่งที่รักษาให้หายขาดนั่นก็คือมรณะธัมโมหิ มรณังอนัตติโตก็คือความตายนั่นเอง สามารถที่จะหยุดโรคภัยได้ทุกสิ่งทุกอย่างโรคอะไรที่ร้ายแรงขนาดไหนก็สามารถที่จะหยุดได้ รักษาได้เพราะว่ามันมีชีวิตที่จะต้องสู้แล้ว ก็คือการความตายนั่นเองแต่ว่าเมื่อกล่าวถึงความตายในสัตว์โลกทั้งหลายนี่มีความหวาดกลัวมาก หวาดกลัวมากไม่อยากจะตายไม่อยากจะจาก ก็ลืมพิจารณาไปข้อหนึ่งว่าเรามีความพลัดพรากเป็นธรรมดาไม่อาจไม่สามารถที่จะล่วงพ้นไปได้ แต่เมื่อพิจารณาถึงความพลัดพรากจากไปเนี่ยเราก็ลืมนึก พิจารณาอีกอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในปัจจุบันได้ก็อาศัยอำนาจของกรรม ท่านทรงตรัสว่ากรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม อาศัยกรรมในการเกิดอาศัยกรรมในการดำเนินชีวิตและอาศัยกรรมที่จะไปสู่ภพภูมิข้างหน้าอีกคำว่ากรรมก็คือการประพฤติของเรานั่นเอง การประพฤติของเรามีอยู่สองอย่างด้วยกันหนึ่งก็คือกรรมดีสองก็คือกรรมชั่ว กรรมดีก็คือการทำบุญกรรมชั่วก็คือการทำบาป เนี่ยถ้าให้เราเข้าใจ องค์หลวงพ่อพุทธทาสท่านทรงตรัสว่า กรรม สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ก็อยู่ที่ ใจทั้งหมดที่จะบังคับบัญชาให้เราประพฤติปฏิบัติท่านทรงตรัสเป็นพระบาลีว่ามโนปุพังขมาธรรมามโนเสฏฐามโนมยา กายนั้นเป็นสิ่งเป็นของที่รับคำสั่งจากใจ ดังนั้นใจที่เป็นนายเป็นนายบังคับบัญชาทุกสิ่งทุกอย่างจะให้ทำดีจะให้ทำชั่ว ให้เราเดินให้เรานั่ง ให้เราไปตบตีให้เราไป กราบไหว้ก็อาศัยการบังคับบัญชาจากใจ ดังนั้นสิ่งสองสิ่งสองอย่างก็คือบุญกับบาปนี้เป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณา ย้อนกลับมาดูว่าในเรื่องของทานเรื่องของทานที่เราทานใหม่นั้นสามารถจำแนกออกเป็นสามประการด้วยกันหนึ่งอามิสทาน สองก็คือธรรมทาน คำว่าธรรมทานนั้นก็คือการ แนะนำแนวทางให้บุคคลที่ยังไม่รู้ได้ประพฤติให้ปฏิบัติในแนวที่ในสิ่งที่ ดีงามแล้วก็ทำแล้วเกิดประโยชน์ แนะนำไปแล้วให้เขาประพฤติปฏิบัติตามในสิ่งที่เป็นประโยชน์ละสิ่งในสิ่งที่เป็นโทษส่วนที่สามก็คืออภัยทานการให้อภัยเป็นทาน ทั้งสามประการนี้เรียกว่าทานใหม่บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน สองบุญที่สูงกว่าทานก็คือศีลใหม่ ก็คือการชำระกายวาจาให้เป็นปกติเรียบร้อยท่านทรงจำแนกไว้สามประการหนึ่งก็คือนิจศีล คำว่านิจศีลที่เรารับเราสมาทานไปเมื่อสักครู่ก็คือศีลห้านั่นเอง ที่พระพุทธองค์ท่านทรงเน้นให้เราเว้นออกจากหลักห้าอย่าง หนึ่งก็คือไม่ฆ่าสองก็คือการไม่ลักทรัพย์สามคือการไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ก็คือการไม่พูดเท็จไม่พูดคำที่เป็นอกุศลห้าก็คือการไม่สืบของมึนเมาเข้าสู่ร่างกาย ทั้งสามทั้งห้าประการนี้เป็นหลักประกัน ที่สัตบุรุษหรือว่า ผู้รู้ท่านทรงให้ อัดความหมายในปัจจุบันว่าเป็นหลักประกันในการดำเนินชีวิตของเรา ก็เป็นหลักประกันห้าอย่างถ้าเรามีศีลห้าก็เป็นหลักประกันชีวิตหนึ่ง เป็นหลักประกัน ทรัพย์สินหนึ่งเป็นหลักประกันครอบครัวหนึ่ง เป็นหลักประกันสังคมหนึ่งเป็นหลักประกันสุขภาพหนึ่ง เมื่อเราพิจารณาไปแล้วมันก็เป็นตามความเป็นจริง ประกันชีวิตก็คือปาณาติปาตาไม่ให้ฆ่าสัตว์นั่นเองไม่ให้ฆ่ากันซึ่งกันและกัน ประกันทรัพย์สินก็คือการไม่ลักขโมยซึ่งกันและกัน หลักประกันสังคมก็คือการไม่ผิดใจภรรยาหรือว่าผิดใจคู่ครองของตนเอง ไม่มีชู้ไม่มีกิ๊ก ส่วนที่สี่ก็คือการเจรจาการเจรจาถ้าเราไม่มีการพูดเท็จไม่มีการพูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดให้คนผิดใจกัน ไม่พูดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็เป็นการการประกัน การประกันสังคมก็คือต้องใช้การเจรจาอยู่ด้วยความผาสุกหรือว่าสมานฉันท์กัน ส่วนสุดท้ายก็คือในหลักประกันข้อที่ห้าก็คือประกัน ประกันสุขภาพ ในหลักข้อที่ห้าเนี่ย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงจำแนกไว้สามประการ หนึ่งก็คือการไม่เสพของมึนเมาที่เป็นสุราตรัสสุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา มีอยู่สามประการหนึ่งสุราสองน้ำหมัก แล้วก็สามก็คือของเสพติดทั้งสามประการนี้ ที่ให้เว้นออกแล้วก็เป็นหลักประกันสุขภาพเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเข้าไปสู่ร่างกายของเรา ทำให้เรานั้นมีโรคภัย ไข้เจ็บนั่นเอง ส่วนที่สองก็คือมัชฌิมศีล มัชฌิมศีลก็คือศีลแปดศีลอุโบสถส่วนที่สามก็คือ มหาศีล ศีลของนักบวชที่พระคุณท่านได้ ยึดถือเป็นศีลที่ ประพฤติปฏิบัติแล้วก็นำไปสู่ การหลุดพ้นก็คือมหาศีลนั่นเองอานิสงส์ของการรักษาศีลนั้นที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้เป็นพระบาลีว่าสีเลนะสุขติยันติทำให้เกิดความสุขกายสบายใจสีเลนะโภคสัมปทาทำให้เกิดอริยทรัพย์ แล้วก็นิพพุติยันติทำให้เกิดความชุ่มเย็น นิพพุติยันติแปลว่าความชุ่มเย็นหรือว่าเย็นจิตเย็นใจนั่นเอง ในทั้งสามประการนี้เป็นอานิสงส์ของการสมาทานศีลว่าการรักษาศีลนั่นเองสุดท้ายบุญที่สูงกว่าทานและศีลก็คือภาวนา ในการภาวนานั้นท่านทรงจำแนกไว้สองประการหนึ่งก็คือทำให้สงบเรียกว่าสมถภาวนา ทำให้สงบสองก็คือทำให้เกิดปัญญา ทำให้เกิดปัญญาก็คือวิปัสสนาภาวนา ทำให้เกิดปัญญาทำให้เกิดรู้ รู้ในอะไรที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็คือตรัสรู้ในอริยสัจสี่รู้จักทุกข์รู้จักสาเหตุแห่งทุกข์ รู้จักหนทางดับทุกข์และดำเนินไปตามอริยมรรค มีองค์แปดเรียกว่าเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรมนั่นเองทั้งสี่ประการนี้ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงเห็นในส่วนที่แสดงในธรรมจักรวัตสูตรก็คือแนวปฏิบัติว่าจะเป็นการประพฤติที่ตึงเกินไปประพฤติหย่อนเกินไปก็เป็นโทษเป็นโทษเพราะว่าตึงเกินไปก็ทำให้เครียดหย่อนเกินไปก็ทำให้หลอกแหลกหย่อนยาน แต่ในส่วนทางของมัชฌิมาปฏิปทาก็คือให้ปฏิบัติพอดี ในขณะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงก่อนที่จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านก็กล่าวในเรื่องของการบำเพ็ญทุกขกิริยา กิริกิริยาในหกปีด้วยกัน ก่อนที่จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในช่วงแรกท่านก็ กัดฟันแล้วก็เอาลิ้นดันเพดานปาก อันนี้ก็ประพฤติปฏิบัติถ้าประพฤติปฏิบัติอย่างนี้เนี่ย ถ้าไม่มีการวางแผนไว้ว่าจะปฏิบัติเป็นช่วงเป็นช่วง ก็ทำให้ พระวรกายของท่านก็น่าจะสิ้นชีวิตตั้งแต่ปฏิบัติสองสามวันแรก ท่านก็วางแผนไว้เช่นเราเนี่ยก็จะมีตารางในการประพฤติในการปฏิบัติช่วงนี้ทำอะไรช่วงนี้พักช่วงนี้ประพฤติปฏิบัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เช่นกันจะวางแนวในการประพฤติในการปฏิบัติจนสุดท้ายเนี่ย ท่านก็อดพระกยาหารใช่ว่าจะอดพระกยาหารตลอด ตลอดก็มีในช่วงเวลาพักในช่วงเวลาปฏิบัติส่วนสุดท้ายเนี่ยท่านก็ งดไปทั้งหมดจนทำให้เกิด ลมเป็นลมแล้วก็สิ้นชีวิตไป สิ้นชีวิตไป แล้วก็ ก็มีใน ในพระสูตรท่านทรงตรัสว่าก็มีนางฟ้าที่เป็นพุทธมารดา เอาน้ำ มาปะมาพรมทำให้ ให้ให้มีชีวิตขึ้นมาแล้วก็ระลึกนึกถึง ทางสามทางก็คือหย่อนเกินไปก็ไม่ดี ตึงเกินไปก็ไม่ดีมัชฌิมาปฏิปทาเป็นสิ่งที่ดี ฝึกปฏิบัติบ้าง บ้างเคร่งบ้างหย่อนบ้าง พอดีพอดีในขณะที่เราประพฤติปฏิบัติก็ย่อมเห็นผลท่านก็ระลึกนึกถึงในสมัยที่ท่าน อายุได้หกขวบก็ได้ปฐมฌาน ท่านก็เล็งเห็นสิ่งตรงนั้นก็ได้ประพฤติปฏิบัติแล้วก็ดำเนินไปในทางสมาธิแล้วก็เดินทางตามมัชฌิมาปฏิปทาก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั่นเอง นี่คือหลักที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่าเป็นบุญที่ท่านเคยประพฤติได้เคยปฏิบัติคำว่าบุญ ที่ท่านเรียกก็คือบารมีนั่นเองการสั่งสมบารมีก็คือการสั่งสมบุญนั่นเองคำว่าบุญนั่นก็คือความสุขทำไปแล้วสุขกายสุขใจเรียกว่าบุญ ส่วนบาปนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือทำแล้วเดือดเนื้อร้อนใจ ดังนั้นในวันนี้ขออนุโมทนาในกุศลเจตนากับทุกท่าน ที่ได้มาร่วมในการ อุปถัมภ์อุปถัมภ์ตลอดถึงพระคุณท่านที่ให้ความ อนุเคราะห์มาร่วมในการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเป็นปีแรกในปีนี้ อาจจะขรุขระไปบ้างในการทำสังฆกรรมบางทีก็บางสำนักก็อาจจะ เกรงบางสำนักก็หย่อน เราก็ คล้อยตามไปแล้วกัน <laughs> สิ่งไหนที่มันขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัย สิ่งไหนที่มันดีอยู่แล้วก็ ก็คือว่าดี ดังนั้นท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาหลักธรรมบาลีที่อาตมาภาพกระผมได้แสดงได้หยิบยกขึ้นมาว่าสุโขปุญญสะอุจโยคำว่าบุญนั้น เป็นสุขการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ ความสุขก็เรียกว่าบุญบุญก็เรียกว่าความสุขนั่นเองดังนั้น ท้ายที่สุดนี้ด้วยอำนาจของคุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ต่อถึงคุณงามความดีที่บรรดาพระคุณท่านทุกรูปตลอดถึงอุบาสกอุบาสิกาที่มาร่วมในการทำบุญในงานปริวัติกรรม ก็ขออำนวยอวยชัย แล้วก็ขออำนาจของคุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดถึงคุณงามความดีที่บรรดาสาธุชนทุกคนทุกท่านได้ประพฤติและปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตชาติจนมาถึงวันนี้เวลานี้ขอบุญกุศลเหล่านั้นจงรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภาวะปัจจัยหนุนนำให้ทุกท่านจงเจริญด้วยจตุรพิธพรทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละประกอบด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่คิดที่ชอบประกอบได้ทำขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนการแสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี
สาธ
้ สา
ุ